ธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ พาลวรรควรรณนา เรื่องที่ 8 กรรมอันทำให้เดือดร้อนภายหลัง พระพุทธภาษิต นะตังกัมมังกะตังสาธุ ยังกตวา อนุตัปปติ ยัสสะ อัสสุมุโขโรทัง วิปากังปฏิเสวติ คำแปล บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลัง มีหน้านองด้วยน้ำตา เสวยผลแห่งกรรมใด กรรมนั้นไม่ดี อธิบายความ ในขณะที่ทำ บางที และมีอยู่เสมอที่เราไม่แน่ใจว่า กรรมที่ทำลงไปนั้นดีหรือไม่ดี ตราบใดที่ผลยังไม่ออกมา ตราบนั้นเราก็ไม่สามารถตัดสินได้แน่นอนว่า ถูกหรือผิด ดีหรือชั่วอย่างไร แต่พอกรรมนั้นผลิผล เราก็รู้ได้ทันทีว่ากรรมที่เราทำนั้นดีหรือชั่ว ผิดหรือถูก เพราะผลย่อมประกาศเหตุ เหมือนเราสามารถรู้จักต้นไม้จากใบและลูกของมัน ฉันใด ก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นไม่ดี พระทศพลตรัสพระพุทธภาษิตนี้ขณะประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภชาวนาคนหนึ่ง มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ ชาวนาคนหนึ่ง ชาวนาคนนั้นไถนาอยู่แห่งหนึ่ง ไม่ไกลกรุงสาวัตถี คืนนั้นพวกโจรหมู่หนึ่งขโมยทรัพย์ของตระกูลมั่งคั่งตระกูลหนึ่ง ได้ทรัพย์มาก ได้แบ่งทรัพย์กันในที่นาของชาวนาคนนั้นในเวลากลางคืน บังเอิญถุงเงินถุงหนึ่งตกอยู่ รุ่งเช้าชาวนาไปไถนาตามปกติ ไม่เห็นถุงเงินนั้น เช้าวันนั้นพระตถาคตเจ้าแผ่ข่ายพระญาณไปตรวจดูหมู่สัตว์ที่พระองค์ควรโปรด ได้เห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของชาวนานั้น และเหตุทั้งปวงอันจะเกิดขึ้นแก่ชาวนา พระองค์ทรงเห็นว่าไม่มีใครอื่นที่จะเป็นพยานของชาวนาได้นอกจากพระองค์ จึงมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เสด็จไปยังที่นั้น ชาวนาเห็นพระศาสดาแล้วมาถวายบังคม แล้วไปไถนาอย่างเดิม พระศาสดาเสด็จไปที่ถุงเงิน ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอเห็นอสรพิษนั่นหรือไม่ เห็นพระเจ้าข้า อสรพิษร้าย พระอานนท์ทูลตอบ พระศาสดาตรัสเพียงเท่านี้แล้วหลีกไป ชาวนาได้ยินเสียงนั้นจึงคิดว่า ที่นี้เราไปมาอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืน อสรพิษจักเป็นอันตรายแก่เรา ดังนี้แล้วถือด้ามปฏักไปหมายจะตีงู เห็นถุงทรัพย์บรรจุทรัพย์ไว้1,000 ดีใจว่าพระศาสดาตรัสบอกทรัพย์ให้โดยนัย จึงถือเอาทรัพย์นั้นไป เอาฝุ่นกลบไว้แล้วไถนาต่อไป เจ้าของทรัพย์ตื่นขึ้นเวลาเช้าเห็นว่าทรัพย์หายไปจึงชวนกันเดินตามรอยเท้าของโจร เห็นรอยเท้ามาหยุดในที่นาของชาวนาคนนั้น และมีร่องรอยการแบ่งทรัพย์กัน เห็นรอยเท้าของชาวนา จึงเดินตามรอยเท้าไป เห็นรอยเท้าไปหยุดอยู่ณที่แห่งหนึ่ง มีรอยขุดคุ้ยดิน เอาฝุ่นกลบไว้ จึงคุ้ยฝุ่นดูก็เห็นถุงทรัพย์ พวกเขาโบยตีชาวนาด้วยท่อนไม้ แล้วนำตัวไปแสดงแด่พระราชาในฐานะขโมยทรัพย์เป็นอันมาก พระราชาทรงสดับเรื่องราวโดยตลอดเวลา รับสั่งให้ประหารชีวิตชาวนานั้นเสีย พวกราชบุรุษมัดชาวนานั้นไพล่หลัง เฆี่ยนด้วยหวาย นำไปสู่ที่ประหาร ชาวนากล่าวอยู่อย่างเดียวว่า อานนท์เห็นอสรพิษนั่นไหม เห็นพระเจ้าข้า อสรพิษร้าย พวกราชบุรุษสงสัยในคำของเขา จึงถามว่าเหตุไรจึงกล่าวคำของพระศาสดาและพระอานนท์ เขาบอกว่าต้องได้เฝ้าพระราชาเสียก่อนแล้วจักบอก พวกราชบุรุษนำเขาไปเฝ้าพระราชา เมื่อพระราชาตรัสถามจึงทูลเล่าเรื่องทั้งปวงถวาย พระราชาทรงดำริว่า ชาวนานี้อ้างพระศาสดาและพระอานนท์เป็นพยาน น่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง ดังนี้แล้วให้พักการลงโทษชาวนาไว้ก่อน ทรงพาเขาไปเฝ้าพระศาสดาในเวลาเย็น ทูลถามเรื่องราวต่างๆ พระศาสดาตรัสตอบตรงตามที่ชาวนาเล่าถวายทุกประการ พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากชาวนานี้ไม่อ้างพระองค์คงตายไปแล้ว แต่เพราะเขากล่าวคำที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจึงได้รอดชีวิตมา พระศาสดามีพระประสงค์จะเทศนาโปรดทั้งพระราชาและชาวนาจึงตรัสว่า มหาบพิตร อาตมาภาพกล่าวคำเพียงเท่านั้นแล้วหลีกไป มหาบพิตร กรรมใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง บัณฑิตย่อมไม่ทำกรรมนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาความว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วต้องเดือดร้อนภายหลัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ